ามีประเทศที่ว่าเอิ้นว่าหนึ่งในโลกเนาะ ยกตัวอย่างว่าประเทศจีนนี่ มาเป็นมิตร มาສ້າງສາພັດທະນາ มาช่วยเหลือแบ่งปันเทคโนโลยีที่ดีที่งามที่ทันสมัย ฉะนั้นมันก็ปราศจากบ่ได้แหละเนาะ บางท่านสิบ่เข้าใจ หรือว่าอิจฉาตาฮ้อน เฮาก็ว่ากันบ่ได้ อ้าว บ้านข้อยมีรถไฟ อ้าว บ้านข้อยมีทางคอนกรีต อ้าว บ้านข้อยมีสะพานลอยข้าม ຂົวข้าม อ้าว บ้านเฮา บางครั้งว่าเขาขึ้นดาวเทียมแล้วบ่อยากเชื่อ เอ้า บ่เชื่อจั่งใด๋ก็มีแท้นะ
พี่น้อง ล่าสุดครับผม มนุษย์ถ้ำพี่น้อง ออกมาโชว์นะครับผม ว่าประเทศลาวพี่น้อง มีดาวเทียม ปล่อยดาวเทียมแล้วนะครับ โอ้โห มีรถไฟ มีทางคอนกรีตพี่น้องเอ้ย มนุษย์ถ้ำ โอ้โห ไปโดนตัวไหนมานะครับ ออกมาเมาเลยพี่น้องเนาะครับผม บ่ฮู้ว่ามนุษย์ถ้ำนี่ไปลืมที่ไหนมาก็ไม่รู้นะครับผมพี่น้อง ต้อนรับรถไฟทางด่วนพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยนะครับผม บ่ต้องเว้าเนาะ อันนี้นะครับผม จะให้ดู อันนี้แค่แถวชานเมืองนะครับพี่น้อง แถวเขตชานเมืองของเมืองไทยนะครับผม ยังขนาดนี้พี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ครับ สะพานลอยพี่น้อง เห็นบ่ อยู่สถานีสนามบินดอนเมืองพี่น้อง เบิ่งครับผม สะพานลอยอิหยังคือมายาวแท้พี่น้อง มนุษย์บ่เคยเห็นดอกสะพานลอยปานนี้นะ บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นพี่น้อง อิหยังคือมายาวแท้ กะด้อกะด้อแท้ครับผม ป๊า พี่น้องเอ๋ย ถ้ามนุษย์ถ้ำพี่น้องสิมาโชว์เรื่องสะพานลอย เรื่องคอนกรีตนะครับผม เรื่องรถไฟทางด่วนต่างๆ นี่ โอ้โห บ่ต้องเว้าพี่น้อง ประเทศไทยนะครับผม แค่ชานเมืองนะครับผม ตรงนี้เนาะ ในเขตชานเมืองนะครับพี่น้อง แถวจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตอนนี้บ่าวนุยืนอยู่สนามบินดอนเมืองพี่น้อง เห็นบ่ครับผม รถไฟ รถวิ่งทางด่วนนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย ย่านนี้ย่านเดียวเนี่ยก็ยัง ถ้ามนุษย์ถ้ำมีแบบนี้พี่น้อง สิบ่ขี้โม้โอ้อวดบ่ครับผม เบิ่งครับพี่น้องเอ๋ย เบิ่งเด้อมนุษย์ถ้ำเอ๋ย ที่ออกมามักอวดมักโอ้นะครับพี่น้อง อยากให้เพิ่นได้เห็นนะครับผม ได้ลืมหูลืมตาพี่น้องเนาะ ว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับผม เขาบ่ค่อยสิแบบมาอวดมาโม้ดอกพี่น้องเอ๋ย ส่วนหลายนะครับผม อยากให้เพิ่นได้ ໃຫ້ຮັບຄວາມເປັນຈິງນະຄັບພີ່ນ້ອງນະ. ຖາມວ່າຝັ່ງລາວກໍມີບ່ອນຈະເລີນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມີຢູ່ຄັບ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຕ້ອງມາທຽບນະຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າປະເທດໄທນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍມາໄກແລ້ວຄັບ. ເບິ່ງສະພານລອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນີ້ແຫຼະຄັບພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າຫຍັງຫຼາຍหรอกຄັບ. ເບິ່ງເພິ່ນສ້າງນີ້ຄັບຜົມ ເພິ່ນສ້າງສະພານນີ້ຄືມາຍາວແທ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຫັນ ບ່າວໜຸ່ມມາເຫັນຍັງອອນຊອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ້າງສະພານທາງເດີນນະຄັບ ຂຶ້ນໄປສະໜາມບິນເລີຍພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ສະໜາມບິນດອນເມືອງນະຄັບ. ສະໜາມບິນນີ້ຖືວ່າເປັນສະໜາມບິນທີ່ແຕ່ກ່ອນນະຄັບ ຖືວ່າຫຼາຍໆຄົນອາດຈະເຄີຍໃຊ້ເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນສະຖານີທີ່ໃຫຍ່ເດ້ຄັບຜົມ ແຕ່ເພິ່ນສ້າງເນາະ. ສະໜາມບິນທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດກໍຄືສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມນັ້ນເອງນະຄັບພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຈຸດນີ້ບ່າວນຸກໍຍັງສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ກັບການສ້າງສາບ້ານເພິ່ນນະຄັບຜົມ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະພານລອງສະພານລອຍນະຄັບ. ບອກເລີຍວ່າຖ້າມະນຸດຖ້ຳພີ່ນ້ອງຊິມາໂອ້ອວດນະ ຊິມາທຽບທຽມນີ້ ບ່າວນຸອາຍແທນພີ່ນ້ອງ ບ່າວນຸອາຍແທນນະ ທີ່ວ່າເຮົາກໍຮູ້ດີພີ່ນ້ອງເອີຍວ່າ ມັນຄົນລະໂລກກັນນະຄັບ ມັນຄົນລະໂລກເນາະ. ຖາມວ່າປະເທດລາວກໍມີໝ່ອງດີບໍ່? ມີຢູ່ຄັບພີ່ນ້ອງ. ບ່າວນຸກໍບໍ່ແມ່ນຊິວ່າບອກວ່າປະເທດລາວບໍ່ດີນະຄັບ ມີດີຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ປະເທດລາວກໍມີດີຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເຮົາຄວນຍອມຮັບໃນສິ່ງທີ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ. ບ້ານເຮົາມີຄືບ້ານເພິ່ນ ເຮົາກໍຕ້ອງຮັບຄວາມເປັນຈິງນະຄັບຜົມ. ຄືເລື່ອງນີ້ຄັບຜົມ ເລື່ອງທາງດ່ວນເນາະ ບ້ານເຮົາຍັງບໍ່ມີນະຄັບ ມີແຕ່ທາງດ່ວນຢູ່ວັງວຽງນະຄັບພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເປັນທາງດ່ວນລົດວິ່ງຢູ່ພື້ນນະຄັບຜົມ. ນີ້ບ້ານເພິ່ນເຫັນບໍ່ຄັບ ລົດວິ່ງຢູ່ເທິງພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ສ້າງເສົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ້າງທາງຍົກລະດັບສູງນະຄັບຜົມ. ອ້າ ຈຸດນີ້ຈຸດດຽວນີ້ກໍຍັງ ບ່າວນຸເຫັນຍັງແບບຕະລຶງນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄວາມ ເຫັນວ່າເພິ່ນເຮັດຖະໜົນບ້ານເພິ່ນນີ້ມີຕົ້ນໄມ້ໃບຫຍ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂຽວຊະອົມເລີຍນະ ເຫັນບໍ່? ຊິວ່າບ່າວນຸຊື່ນຊົມຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ຊິບໍ່ໃຫ້ບ່າວນຸແບບອອນຊອນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ແບບນີ້ນະ. ເບິ່ງຕິຄັບຜົມ ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເພິ່ນສ້າງໄດ້ອະລັງການນະຄັບຜົມ ສ້າງໄດ້ງາມກໍ ເຮົາກໍຕ້ອງຍອມຮັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສີມືປະເທດໄທນະ ສີມືເພິ່ນສ້າງງາມ ເຮົາກໍຕ້ອງຍອມຮັບນະຄັບ. ພຸ້ນທາງເດີນບ້ານເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ພຸ້ນຍ່າງຜ່າໄປເລີຍພຸ້ນ ຮອດພຸ້ນກຶກຄັບ. ຝັ່ງນີ້ກໍລົດໄຟພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄັບຜົມ ລົດໄຟນະຄັບ. ໂອ້ໂຫ ຄວາມຈະເລີນນີ້ບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຍັງອະນຸລັກເປັນທຳມະຊາດເຫັນບໍ່ຄັບ ຂຽວຊະອົມພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດນະ ເຫັນບໍ່? ແຖວເຂດທາງເພິ່ນກໍຈະເກັບ มีดอกไม้นะครับผม มีต้นไม้ต่างๆ นะครับพี่น้อง บ่ว่าหลายห่างพี่น้องเนาะ มนุษย์ถ้ำมักอวด นี่ครับผม เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเลยครับผมว่าทางบ้านเพิ่นนะ มีบันไดเลื่อนนี่พร้อมนะครับพี่น้อง เบิ่งอ่ะ ไผสิกล้าสร้างพี่น้อง บันไดเลื่อนในแบบนี้นะ บันไดเลื่อนหม่องทางคนเดินนะ ประเทศไทยพี่น้องสร้าง เพิ่นสร้างเพื่อให้ชาวต่างชาติพี่น้องได้ลากกระเป๋านะครับผม เวลากระเป๋ามาแต่สนามบินนะครับผม
ตามนโยบายของรัฐบาล
นี่เห็นบ่พี่น้อง
6 ตุลาคม
20 บาทตลอดสายพี่น้อง สายสีแดงนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลเพิ่นบอก เห็นบ่ครับผม บ้านเพิ่นน่ะ รัฐบาลหมุนซ่อยเหลืออยู่แล้วพี่น้อง ซ่อยเหลือเรื่อง เพราะว่าภาษีประเทศไทยเนาะ เพิ่นจ่ายภาษีให้รัฐบาลอยู่แล้วนะครับ เบิ่งพี่น้อง ป๊าดโธ่ ออนซอนดีๆ ครับ พุ้น เพิ่นเฮ็ด เห็นบ่พี่น้องเอ๋ย สายไฟอยู่เทิงพุ้นพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ เพิ่นสร้างจั่งใดพี่น้อง เบิ่งเห็นบ่ครับ นี่เลย มนุษย์ถ้ำเอ้ย เจ้าอย่าขี้โม้หลายเด้อ ข้อยรู้สึกอายแทนเจ้านะ เพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะมา เพิ่นสร้างหลายๆ อย่าง แต่เพิ่นบ่เคยอวดพี่น้อง เห็นบ่ครับผม
The adjustment starts on 1st of June 2023 onwards. Thank you for using our service.
นี่พี่น้อง เบิ่งครับ สถานีรถไฟเพิ่น สายสีแดงพี่น้อง เพิ่นสร้างจั่งใดนี่ครับผม บ่าวนุยังตะลึงนะ เบิ่งพุ้นครับผม บ่จักเท่าไรชั้นพี่น้อง เห็นบ่ โอ้โห ครับผม สิมาเทียบความเจริญนะพี่น้อง สิมาเทียบความศรีวิไลนะ บ่าวนุอายพี่น้อง มนุษย์ถ้ำเพิ่นยังบ่ยอมรับความจริงนะครับผม นี่แหละครับผมพี่น้อง เบิ่งเอาครับ นี่ครับผม สถานีเพิ่นกว้างใหญ่ไพศาลพี่น้อง ป๊าดโธ่ พุ้น เบิ่งสถานีดอนเมืองครับ สถานีนี่เพิ่นสร้างใหญ่อีหลีพี่น้อง เพราะว่ารอรับนักท่องเที่ยวนะครับ จากสนามบินดอนเมืองเนาะ ที่เดินออกมาตรงนี้นะครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง แบบนี้เลย นักท่องเที่ยวมาเนาะ แล้วก็จะมารอรถตรงนี้นะครับผม เบิ่งครับบรรยากาศ จะรอรถตรงนี้เนาะ ไปจุดอื่นๆ นะครับ ก็คือนั่งแท็กซี่ไปบ่นะครับผม หรือว่านั่งรถไฟสายสีแดงนะครับพี่น้อง ไปบางซื่อเนาะ ไปลงบางซื่อแล้วก็ไป MRT สายสีชมพูพี่น้อง สายสีฟ้าต่างๆ นะครับ นี่ครับผม กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องเอ๋ย โอ้โห พี่น้องเบิ่งเอาครับ เบิ่งพี่น้องเอ๋ยพุ้น ความศิวิไลซ์นะครับผม อันนี้แค่แถวชานเมืองนะครับพี่น้อง อันนี้บ่แม่นตัวเมืองกรุงเทพนะ แต่ว่ามีรถทุกอย่างพี่น้อง เขตนี้แถวดอนเมืองนะครับผม แถวรังสิตนะ แต่ความเจริญมันทั่วถึงมากๆ นะครับผม ยอมรับเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้อง สถานีนี่นะ สถานีดอนเมืองกว้างใหญ่ดีครับ พุ้น ย่างแทบปวดขาพี่น้อง โอ้โห หมอรู้เดินแทบปวดขานะครับผม เห็นบ่ครับ รถวิ่งอยู่เทิงพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ว้าว พี่น้องเอ๋ย นี่ครับผม ป๊าด กว้างใหญ่ กว้างใหญ่พี่น้อง เบิ่งสะพานลอยเพิ่นสร้างนะ สกายวอล์กทางเดินเห็นบ่ครับ ความยาวพี่น้อง สุดๆ นะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับผม พามนุษย์ถ้ำมาเปิดโลกเนาะ มาเบิ่งรถไฟทางด่วนพี่น้อง ประเทศไทยเมืองไทยนะครับ เบิ่งเอามนุษย์ถ้ำเอ๋ย เจ้าอย่าโอ้อวดหลายนะครับผม เบิ่งเอาเพิ่นสร้างพี่น้อง สร้าง เบิ่งครับ ด้านบนเนาะ โอ้โห พี่น้อง รถวิ่งข้างบนอีกต่างหากนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมครับ สบายดี สวัสดีครับ